นี่นะครับ อันนี้มาเหมา Swensen's นะครับ มาเหมา Swensen's ครับ นี่ครับ เหมา Swensen's ให้น้องมังกรทองกินคนเดียวครับ นี่ครับ ของจริงครับ ของจริง โอ้โห กินไม่อั้นครับ มาดูน้องมังกรกินครับ ถาดที่สามครับ โอ้โห โอ้นี่รสทุเรียนครับ
หนึ่งสองสาม
อ้าวสวัสดีครับผม วันนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะ มากิน Swensen's นะครับผม นี่มากินไอศกรีม Swensen's นะครับ ดูน้องมังกรกินเลยครับ โอ้โห โคตรอร่อยครับ <laughs> มากินไอติม Swensen's นะครับ โอ้โหถ้วยอย่างใหญ่เลยเนี่ย ดูครับ อันนี้เรียก banana split นะครับ วันนี้ใส่เสื้อนะครับ ใส่เสื้อชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ นะครับ บนเสื้อก็จะมีเขียนคำว่าชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ มี YouTube Facebook และ TikTok นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเสื้อออกแบบเองนะครับ เป็นเสื้อออกแบบเองนะครับผม อ่า มีช้อนยาวให้ด้วยครับ มีมีช้อนสำรองเลยนะเด็ก อ่า ดูน้องมังกรกินครับ อ่า เดี๋ยวชมน้องมังกรกินนะครับ โอ้โห ผมมีอะไรจะคุยกับพี่ๆไหมครับ มีอะไรคุยกับ เอฟ ซี ไหม เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
น้องว่าอร่อยมากครับ อ่า โอ้โห กิน Swensen's ครับ อันนี้อะไรครับ เป็นอะไรครับ เชอรี่ครับ อ่า ให้แม่กินครับ
เออไม่กินแล้วค่ะเค้กห่อวางไว้ก่อนก็ได้
อ่า ไว้นั้นก่อน เดี๋ยวค่อยกินครับ โอ้โห ถ้ากินไอติมนี้หมดนี่จะสั่งมากี่ถาดของมังกรเนี่ย
สามครับ
โอ้โห น้องมังกรจะกินหมดไหมครับเนี่ย
จับถ้วยลูกจับมือข้างหนึ่งจับช้อนจับไม่ได้เวลาน้องตักมันจะได้อยู่
อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะมีทิชชู่ให้เช็ดปากด้วยนะครับ เพราะว่าราชาฟรีไฟมากินครับ ของจริงนะครับ ของจริงครับ นี่ครับพ่ออาพ่อถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ น้องมังกรกินใกล้ๆครับ พามาออกมาเที่ยวไหมอยากมาครับถ้าบอกมากินไอติมมานี่โอ้โหชอบเลยของชอบ
ค่อยตักลูกค่อยตัก
ต้องบอกว่ามากินไอติมนะ มาเที่ยวนะโอ้โห
ตัก
โอ้โหกินเอากินเอาเลยครับ โอ้โห นะครับ กินคำโตๆครับโอ้โหถ้าถ้ากินหมดนี่นะ อิ่มเปร่เลยนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> อ่าชม
ต่อไปเป็นช็อกโกแลต
อ่าเป็นช็อกโกแลตนะครับ อันนี้มีสามรสนะครับน้องมังกรสั่งมานะครับมีช็อกโกแลตมีวานิลามีสตรอเบอรี่ครับ นี่ครับ โอ้โหอร่อยมากครับ เดี๋ยวมีถาดต่อไปครับ มีอีกสองอย่างนะ อีกสองอย่างรสทุเรียนด้วยนะ
ใช่
มีรสทุเรียนด้วย มีรสทุเรียนแล้วก็มีช็อกโกแลตมีมะม่วงครับ โอ้โหกินอย่างอร่อยเลยครับ
เมื่อไหร่จะไปถึงรสช็อกโกแลตเนี่ย
เพราะว่านะยังไม่ถึงสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่บอกเออพี่มังกรอย่าเพิ่งอิ่มนะพี่มังกร พี่มังกรต้องมากินสตรอเบอรี่ด้วยนะสตรอเบอรี่บอกงี้แหละ อ้าวเดี๋ยวเรารอดูครับเดี๋ยวเราจะมาดูพี่มังกร กินทุเรียนต่อนะครับ โอ้
โอ้เย็นขึ้นสมองเลย
ฮะเย็นขึ้นสมองเลยเหรอ
ค่อยๆตักกินทีละลูกลูก
มันก็ว่าเย็นขึ้นสมองเลยครับ โอ้คำโตๆครับ
ตัว
กินคำโตๆ
ตัก นี่ไม่ถึงลูกมันใช้ช้อนกิน เวลาตักตัก
กินคำโตๆครับอืม
เออ
โอ้ช่วยครับกินครับโอ้ช่วยช่วยครับ หนองมังกรทองบุรีรัมย์ครับ
อร่อย
โอ้โห อันนี้ทุเรียนนะครับ นี่นี่ทุเรียนนะครับ เค้กไอติมทุเรียนนะครับ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงอันดอกอัญชันนะครับโอ้น้องมังกรกินเอากินเอาเลยครับ น้องมังกรว่าอร่อยครับโอ้โห โอ้โหโคตรอร่อยครับ นี่ครับ
ก็
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยครับ อ้าว อันนี้อันนี้อันนี้บิงซูครับ
อร่อยเหมือนกัน
อ้าวกินเลยครับถ่ายวิดีโอนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับ นะครับสามารถเข้าไปชมใน YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok ได้ครับนี่ครับ โอเคครับนี่นี่น้องมังกรโชว์บ้างครับนี่ครับ
โอเคเพื่อนโอเคไม่เป็นไร
อืมครับโอ้อร่อยอร่อยครับนี่ครับ
เอาพ่อกินได้แล้ว อร่อยมากเลย
โอเคครับผม ไปครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ไปเหมาโดนัทนะครับไปครับ เดินตามน้องมังกรไปเลยครับ น้องมังกรทองวันนี้มาเหมาโดนัทอยู่โรบินสันนะครับ อันนี้คือเสื้อ วี ไอ พี นะครับ เสื้อ วี ไอ พี ชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เสื้อ วี ไอ พี ชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ จะรวม จะรวมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ อ๋อมาถึงโดนัทนะครับ Mister Donut นะครับมาถึงแล้วครับ โอ้โหเหลือน้อยมากเลยนะ น้องกรณ์ นั่นในเหลืออะไรบ้างโดนัท เหลืออะไรบ้างครับ
เหลือนะช็อกโกแลต
เหลือกี่อย่าง
ตัวอย่าง
สิบกว่าอย่าง อ่าไปเลือกดูครับวางของก่อนครับ วางของแล้วก็ชี้บอกพี่เขาครับ พ่อมาถ่ายให้ครับ ก็ยังเหลือน้อยนะครับตอนนี้ อ่าไปดูซิครับจะเลือกอะไรครับ อ่าไปดูเลย อ่าวัดวันนี้น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับมาเหมาโดนัทครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์มาเหมาโดนัทนะครับ
มีหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
ระวางวางตังเลยครับ เหมาโดนัทครับ นี่ครับ นี่ใส่เสื้อชาญพนมรุ้งนะครับ เสื้อชาญพนมรุ้งปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รุ่นใหม่ครับเสื้อรุ่นใหม่ โอเคครับผม
ยกกล่องให้พ่อดูหน่อย
นี่ครับมาเลยครับ <laughs> ของจริงครับของจริงครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ เต็มแขนครับ วันนี้กินอย่างเยอะเลยครับวันนี้